ทีมใดมาแล้วนะครับ มารับใบส่งรายชื่อด้วยครับ อ่าส่งรายชื่อนะครับ เราจะส่งได้เพียง สิบสอง คนเท่านั้นนะครับ คู่แรกนะครับ มาแล้วแต่งตัวเลย มาแล้วรายงานตัวได้เลยครับนั่นเราน่าจะเริ่มประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
นี่ครับ
ในคู่แรกนะครับ
นี่กระถิน เขาจะแข่งบอลอยู่ จะแข่งบอล นี่ น้ำบอลมาแล้วครับ อยู่นู่นก็เป็นแถวเป็นแนว นี่ครับผู้ใหญ่เรา น้ำบอลมาเต็มครับ มาเต็ม มี ว่าเราเพิ่งจ่าย กระทิงครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก เขาจัดมาแล้วครับ ฝากกด ซับสไครบ์ให้หน่อยครับ ไปแล้วกี่เที่ยว